หมกหน่อไม้ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะใส่น้ำยานางลงเลยที่นี่พี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ที่ไหลหน่อยน้ำยานาง อืมยานางลงไปเลยพี่น้อง หมกหม้อ ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมหัวเทียมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลย พี่ว่าจะปรุงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงไปเลยเอา พ่อใหญ่ชู ใส่มากแซ่บหลายเออใส่มากแซ่บหลาย เอาน้ำปลาสักหน่อย จะไม่ได้เค็มพี่น้อง ตามด้วย นี่ขาดไม่ได้คือของแท้ หนึ่งทัพพีเลยพี่น้องเออโอเคหนึ่งทัพพีแล้วก็ เอาลูกโดดลงไปเลยพริกกะเหรี่ยงลงไปก่อนเลยพี่น้องเออพริกกะเหรี่ยงลงไป พริกกะเหรี่ยงลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็โคลีเลยพี่น้อง โคลีเลยเดี๋ยวเอาไปตั้งเตา
เบื่อขวนตัว
มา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 เลยทีนี้หมูลงเลยพี่น้องเออหมูลงเลย หมูลงเลยทีนี้หมูลงเลยโอ้ โอ้หมูลงอ่ะพี่น้องเลยบัดทีนี้ ควนอุ้ยเลยทีนี้กำลังเดือดพี่น้องฮะ อ้าวขบเบือเบื่อลงไปที่นี่พี่น้องขบเบือลงไปเลยพี่น้อง คนดีๆแล้วเขาเดือดเลยพี่กำลังจะเดือดพี่น้องอ้าวเดี๋ยวมาดูหน้าตาจะเป็นยังไงแซ่บบ่ พี่น้องเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย มกหม้อหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง สามชั้น สีสันน่าทานเลยแหละพี่น้องเอ้ย เดือดจะสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอรอรอสักหน่อยพี่น้อง อ้าวได้ที่แล้วที่นี่สุดท้าย อ่าใบแมงลักหอม ต้นหอมซอยเลยพี่น้องเอ้ยมาที่นี่ ดูสีสันเลยนะพี่น้องเด้อ ดูสีสันน่าทานไหมพี่น้องเอ้ยดูเด้อ โอ้พี่น้อง พี่น้อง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 ดูดูดูพี่น้องดูทุกเลยพี่น้อง ใบแมงลักหอมพี่น้อง เนื้อหมูพี่น้องโอ้แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเด้อจุดจวดเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆ สีสันน่าทานไหมพี่น้อง สีสันโอ้หมกหม้อหน่อไม้พี่น้องใส่หมูสามชั้น แซ่บมากเลยแหละพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวตุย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 แซ่บแซ่บน้ำพี่อ้วนเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมวันนี้ อ่าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง อย่างแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ยมาทั้งไก่ทั้งไก่เหนียวพี่น้อง อุ้ยร้อนๆเลยพี่น้องอืม อีสานบ้านเฮาตุ้ยแบบนี้แหละพี่น้องทั้งแซ่บ อืม พี่น้อง หมูสามชั้น หน่อไม้แซ่บมาก อืม อืม โอ้แซ่บดีพี่น้องเลย หมูสามชั้นขน้ำมันออกมานี่โอ้อย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย แซ่บมากร้อนๆเลยพี่น้อง อืม อืม ร้อนร้อน อืมหน่อไม้พี่น้อง พี่อ้วนไม่เอาหน่อไม้มากพี่น้อง เมดพอดีหน่อไม้ก็ได้ โอ้ยพี่น้องหน่อไม้ โอ้ยพี่น้องตุ้ย ร้อนๆเลยพี่น้อง อืม ซับซับ ลองทำเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อย่างเยอะ โอ้สุดก็ ตอนต้นพี่อ้วนทำให้เห็นเนี่ยใส่อะไรมั่งก็ดูเด้อพี่น้องเด้ออย่างแซ่บเลยเด้อ ลูกโดดพี่น้องลูกโดดลูกอัดลูกโดดไปพร้อมกันได้พี่น้อง โอ้ อืม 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 ร้อนพักพี่น้องแซ่บคัก อืม แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมากพี่น้อง โอ้ย อาหารอีสานนี่แหละมักแห้ง อืม เยี่ยมพี่น้องแซ่บ อ่ะ กินให้ดูเป็นพอสังเกตนะครับเนาะทำให้ดูเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่อ้วนจะกินต่อเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกัน อืม อืมแซ่บ อืม อืมพี่น้อง เข้ากันครับหน่อไม้กับหมูสามชั้นเนี่ย สูตรเขา หอมแมงลักหอมน้ำปลาแดกอู้แซ่บ นุ่ม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจน และร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม